ไอตัวนี้เหมือนมันมีของว่ะใช่ทีมกูมันทำอะไรอยู่ เอาดีวะ มึงเมากูปะล่ะ โอ้ย โอ้ย เกิดเหี้ยอะไรขึ้น ที่มันคิวพ่อช่วงแบบซีซั่นเนี้ยเพราะมันปรับมาแล้วแบบมันเก่งไงมันเก่งแต่มันเอากูไม่ได้เอากูไม่ได้เอากูไม่ได้เอาอย่างนี้ตายนะเอดัสกูเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยแล้วกันกูตามสุด กูตามสุดไงขอออกก่อนขอออกก่อนขอออกก่อน อย่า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 ทำอย่าทำเพื่อนกูสวย ดูให้ดูให้ดูให้ อย่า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  ulti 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 อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าไอสัตว์อย่าไอยาอย่า แต่ขอไอ้เหี้ยนะก่อนแล้วกันก้อย กูโดนอะไรวะ เดี๋ยวกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผม xzinoz นะครับผมเอาไอ้เหี้ยไม่บวกกันละ ก็สวัสดีกันในซีซั่นใหม่ RoV นะครับผมนะก็ มาเล่น nakroth กันครับผมก็เล่นไปหลายเกมแล้วแหละแต่ว่าแบบ เอ๊ะมัน <laughs> เจ๊พูดไงดีมันก็โอเคแหละต้นซีซั่นเนาะ อะไรก็เป็นไปได้ครับผม มาเรามาเล่นตัวลูกรักกันดีกว่าครับผมมาเก็บแต้มกันนะครับผมไม่รู้ว่าซีนี้จะ ขึ้นไม่ส้มได้อีกหรือเปล่ากูลั่นไว้หลายซีแล้วแต่แบบกูก็ยังไม่ขึ้นเอ้ยอ้าวโดนนะโดนนะอย่างเงี้ยงี้ตายนะงี้ตายนะกูเล่นเลยนะกูเล่น แม่งเอดานมา เอาดิมาวะล่ะเอาปะล่ะไอตัวนี้เหมือนมันมีของว่ะเอดาตัวเนี้ย ฟาร์มไปก่อนนะผมใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แต่ยังไม่ยกสี่เลย เอดามันก็ยังไม่ยกสี่ครับผมแต่มันเฮ้ยโอ้โหไปไวเกินอะไรเนี่ย เกินไปหรือเปล่าดอกเดียว ดอกเดียวหลับเลย ภาพโคตรทุเรศเลยเมื่อกี้อะไรวะ แม่ง ตกใจ แบบเป็นกูก็ตกใจอ่ะมันหนีไม่ได้นะเข้าใจอยู่ แล้วมันแม่นได้ไงประเด็นอ่ะ เล่นเปล่าฟอ ต้องเล่นแล้วไหม ต้องเล่นแล้วไหม รออยู่ นี่ฟอแม่งกูเดินหนีอ่ะฟอเดินหนี ไม่เล่นก็ได้อุ้ยแม่ง ว่าแล้วกูว่าแล้วเอดาตัวนี้มันมีของ มันมีของชัวร์ อุ้ยมันแรงยังวะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะแล้วออกด้านหลังออกด้านหลังออกด้านหลังไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้เยอะเกินเยอะเกินไม่สู้ครับไม่สู้นะอันนี้ไม่สู้นะ ได้ปะเนี่ย หายไปไหนหมดวะ หายไปไหนหมดอ้าวอยู่ตรงนี้น้องแม่งกระโดดถีบกูโคตรไกล ไม่น่าได้ครับผมแปลว่าฟ้าดีกว่าอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเอาไปแล้วโคตรไว โคตรไวแล้วกู ไม่อยู่ไม่อยู่เอาคีบตัวนี้ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา เฮ้ย แล้วมันทำไมโผล่กลางโคตรเร็วเลยวะ ไม่เป็นไรออดาก็ได้แม่ แต่บ้าฟ้ากูลืมกูสวยแล้วสวยแล้วเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อยไอ้เหี้ยมันโอ้โหมันเอาไปแล้วทีมกูมันทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย damage กูเล่นได้ทีมกูมันทำอะไรอยู่ เอาดีวะ มึงเมากูปะล่ะ โอ้ย โอ้ย เกิดเหี้ยอะไรขึ้น ที่มันคิวพ่อ แต่เอดามันเงินโคตรนำเลยเฮ้ยโอ้โหดูมันเล่นดูมันเล่น ดูความน่าส้นตีนของมัน ดูมันเล่นนะ ดูมันเล่นดูมันเล่น เฮ้ยเชี่ยลมกูตายเลยเหรอวะโคตรเร็ว เออโคตรโหดโคตรอันตราย สวยเมดสวยน้องแต่น่าจะไม่รอดแล้ว เดี๋ยวเคลียร์กลางให้ ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันอุ้ยใช่ใช่ใช่ คนตรงข้ามมันเล่นดีกันจังวะ แม่งแรงต้นซีซั่น เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาปั๊บก่อนครับผมติดขี้ติดขี้ติดขี้กูตีมึงนะกูสวนนะกูสวนมึงนะกูสวนมึงนะสวนจริงสวนจริงสวนจริงแล้วโจ๊กกูมากันหมดอะมากันทุกคนมาทุกคนอ้าวล้มหมดล้ม บอกเลย ลุกขึ้นยืนเหรอไม่ได้ลุกหรอกบอกเลยเพื่อนกูเยอะ เพิ่งเยอะแค่เมื่อกี้แหละ โอเคออกดาบดูเลือดแล้วผมดูเลือดชิ้นเล็ก ออกมาช่วยก่อน ใจเย็นใจเย็นครับ โอ้ยดามัน6 kill เลยเหรอวะแม่งไม่เอาคิวมาจากไหนวะ ก็ไปหรือเปล่า โอ้ยลี่แม่งพุ่งไปนู่นละแต่ผมไม่น่าได้เหรอ โอ้โห flicker ย่ำกระหม่อมเข้าไป flicker โคตรไกลเลยเมื่อกี้ อยากเล่นอยู่อะแต่โอ้โหฟอร์กูมันเดินหนีอ่ะฟอร์เรนผมมันเดินหนีอ่ะฟอร์เรนผมมันไม่กล้าเล่นเลยเหรอวะ โอ้โหจะกะแบบเจอฟอร์เรนดีๆก็เจอดีๆเลยนะแต่ดีฝั่งตรงข้ามแบบ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคค่อยๆครับผมใจเย็นๆมา เดี๋ยวเรารอ item นิดนึง เชื่อแม่งเอดานแม่งเอาเรื่องจัดเลยว่ะ น่าจะได้ป้อมน่าจะได้ป้อม เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน ป้อมก่อนค่อยว่ากันป้อมก่อนค่อยว่ากันครับป้อมก่อนครับ เฮ้ย ขอต่อหนึ่งทีละกันกลับมาฟ้าครับ ไม่มีฟ้าเล่นไม่ได้จริงๆ เย็นเย็นเย็นเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เชี่ยมันเอาฟ้าไปแล้ว กูนี่กะให้กูไม่ได้เล่นเลยใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรครับผมเงินค่อยๆค่อยๆมาอยู่แต่ยังไม่เท่า แต่ยังไม่เท่าเลยเงินมันเยอะเกิน มันล่ำซำเกินมันรวยเกิน เชี่ยกลางกูโดนไอ้เชี่ยเพื่อนลงไปปิดเอดาร์หมด ไม่กะเคลียร์กลางเลยเชี่ยคอนต้นสี ไม่ใช่ ยังไม่คอนเลย พวกรีแลง แม่งเอ้ยมันเอากูละ รีแลงมาใหม่นี่คือแบบ มันเอากูเยอะเกินอะไรวะ เฮ้ยค่อยๆครับหมูค่อยๆเฮ้ยสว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 ย พุ่งไปสวยวิกเตอร์ กูล้าเอง <laughs> กูว่าฟ้ากูว่าฟ้ากูคืน อันติ กันโอ้ยเชื่อกันไม่ได้กันไม่ได้มันชาร์จค้างไม่เล่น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 ไอรีมาไอรีมา ถอยได้ป่ะเพื่อน ถอยไม่ได้ก็ตายแค่นั้นล่ะเฮ้ยแม่งมาหากูอะ โทษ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 ไม่เอาก็ได้เอาไปเลยให้ แม่ กะถ้ากะจะมากันขนาดนี้ ทีมผมมันไม่ไหวเลยว่าฟอร์ผมมันทำอะไรอยู่ตรงไหนวะอ๋อมันตายเหรอ อ๋อมันตายเหรอผมเพิ่งเห็น ช่วงนี้ผมเห็นยุยเยอะมากเลยนะช่วงแบบซีซั่นเนี้ยว่ามันปรับมาแล้วแบบมันเก่งไงมันเก่งแต่มันเอากูไม่ได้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 ดีเดี๋ยวกูหลบโชว์ ปุ๊บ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 นี่ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกบอกเร็วโคตรเร็วอะเร็วจัดอะ เร็วจัด เย็นเย็น เฮ้ยได้นะลิกเตอร์ สวยน้องสวยสวยครับสวย เชี่ยเอดานไปตายตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยผมไม่เห็นหน้ามันเลยเอดานอะ แต่แบบถือว่าโอเคถือว่าโอเคฟอร์เรนน่าจะเก็บให้หรือเปล่า ผมว่าฟอร์เรนน่าจะเก็บให้ฟอร์เรนผมค่อนข้างเก่งอะ เงากูปะล่ะไอลี่ แต่ frame rate กู drop frame rate กู drop เมื่อกี้90 เฟรมเหลือ60โอ้ยกดตีไม่ถึงไม่เงย นิดเดียวนิดเดียว โอ้ไม่กล้าเล่นแล้วอะ มันคงไม่น่าอยู่ในพุ่มหรอกมั้ง เสียคีบมาแล้วครับใจเย็น เชี่ยวีโร่ไม่ปิดหลังวีโร่ปิดหลัง วีโร่ปิดหลังนะระวังนะ ระวังนะใจเย็นนะ เหี้ยฝั่งตรงข้ามมันก็ตึงเอาเรื่องนะเนี่ยเกมเนี้ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เราค่อยๆฟาร์มหาเงินไปก่อน frame rate มัน drop แล้วผมเล่นยากว่ะ ไม่ มือถือมันร้อนอ่ะ นี่ขนาด iQOO นะเนี่ย iQOO 13 5G มือถือร้อนแล้วมันก็เป็นทุกเครื่องจริงๆว่ะ มันหน่วงหน่วงมันไม่ได้กระตุกหรอกมันหน่วง เฮ้ย ช่วยได้ปะเนี่ย โอ้ยเฮียไม่น่าช่วยได้ว่ะแต่ขอไอ้เฮียนะก่อนแล้วกันก้อย กูโดนอะไรวะ ขอต่อหน่อยละกันต่อหน่อยละกัน อ้าวไอ้เฮียนี่หลุดคอกนะอันนี้หลุดคอกหลุดคอกเรียบร้อยสวยจัด ได้อยู่ ผมโดดยัดเลยโดดจะ เอาไงเอาไงเอาไงมึงเอากูปะล่ะเอากูปะล่ะเอากูปะล่ะนี่เอากูไม่ได้หรอก ต้องรอแบบไอเทม อีกชิ้นหนึ่งก่อนรอดาบกันก่อน ดาบกันนี่ผมน่าจะสู้ได้ทุกตัวละ ต้องใจเย็นนะผม ชิวๆชิวๆ เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆใจเย็นๆแค่ใจเย็นๆนะผมแค่ใจเย็นๆนะ รอไอเทมครับผม ช่วงต้นเกมเราแบบอาจจะยังไม่สู้อาจจะยังไม่สู้ดี รอไอเทมนิดนึงอาจจะสู้ได้นะครับ เฮ้ยฟองกูเอาแล้วฟองกูเอาเรื่องฟองกูเอาจัดฟองกูเอาจัดสวยน้องฟองกูเอาให้ แลกไม่เป็นไรแลกไม่เป็นไรเลยคุ้มคุ้ม กูไม่อยากสู้กับตัวเหี้ยนะ โดนต้นเกมไปแล้วกูแบบโอ้โหพอเลย ไปไหนไม่รู้แต่ไปด้วย เอ้ย อีกคลิปก่อนครับ ใจเย็นอันตีเราคูดาวไวนะ ค่อยเล่นค่อยเล่น ยังไงยังไงยังไงไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง มันไม่เริ่มมาฝั่งเนี้ยแล้วก็โอ้ยต่อ เชี่ยไม่ติดเคียวไม่ตายได้ไงประเด็นอะ แต่ใจเย็นๆก่อนครับ อันนี้ตายนะอันนี้ตายนะตัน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 สวยไอ้เชี่ยไม่มันฆ่าได้เหรอวะ มันก็เวอร์ไป เวอร์ไป อ้าวกูสวยละกูสวยละกูสวยละออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้ อ้าวมึงตัวเดียวอะน้องตัวเดียวอะน้องเอ้ยเฮียเฮีย ตัวเฮียเลยเนี่ย เอ้ยเฮียมันรอดเหรออย่าบอกนะเมื่อกี้มันรอดจริง เฮ้ย มาฟ้ากูไปยัง เอ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไปยังไม่ไปยังไม่ไปสวย อ๋อจ้า อยู่ไม่ได้ครับ ผมไม่ค่อยอยากโดดเข้ายุ้ยเท่าไหร่แบบกลัวโดนสวนแล้วกูตายอ่ะ ภาพจำยังชัดเจน ไม่อยากสู้เท่าไหร่เอาอย่างนี้ตายนะเอดัสกูเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยแล้วกันกูตามสุด กูตามสุดไงกูตามสุดไงกูเอาสุดไง มาว่ะกูได้หมดอะ อย่าขึ้นบ้านจบได้เนี่ยเพื่อน มาตายกันค่อนข้างเยอะดูดเลือดก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่น่าขึ้นได้หรอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปด้านล่างมันก็มาครับใจเย็นก่อน เออ เฮียมันหน่วงอ่ะมันหน่วงมันหน่วงไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ขอออกก่อนขอออกก่อนขอออกก่อน อย่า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 ทำอย่าทำเพื่อนกูสวย ดูให้ดูให้ดูให้ อย่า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  อันตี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 อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าไอสัตว์อย่าไอยาอย่าไอ้ แม่ง ไอ้เหี้ยลุ้นกูโดนเหี้ยอะไรมั่งเนี่ยเมื่อกี้ แต่ช่วยเพื่อนเต็มที่นะเมื่อกี้ อุ้ย เกือบเล็ดอะ เกือบเล็ดเลยอะ แทบพุ่งอะ มันตีปะวะผมว่ามันตีแน่เลย เพื่อนไม่กล้าเข้าหน่อยเหรอเพื่อน ผมอยากเห็นก่อนอะแต่ผมไม่กล้าเข้าอะนั่นไงผมว่าแล้วมันตีแล้วพูด ว่าจะเอาไปหนึ่งตัวเฮ้ย เชี่ยมันขึ้นบ้านจบไปแล้วเนี่ยมันจบแล้วเนี่ย มันจบเลยนะจบจริงจบเจ้าไม่เล่าหรืออุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตายกูเชี่ยแต่เพื่อนเล่นได้อยู่เพื่อนกันได้อยู่ โป๊ก2เป้าเมื่อกี้ โป๊ก10 20 30 40 ฟิกเกอร์ไปแล้วหนึ่งตัว10 20 30 40ผมชอบมันกุดตึง มันจะปาใส่กูดีรู้อาจจะยากนิดนึง มันจะเล่นต่อนะ เคลียร์บนก่อนนะ เคลียร์บนก่อนนะเคลียร์บนอยู่นะ ไม่ให้คีบเข้านะไอ้เหี้ยเพื่อนกูตาย เพื่อนกูตายฮัลโหล ปอนต้องเข้าแล้วไหม อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน อยู่ตรงไหนไม่ไปนี้ กูงัดไอรีก่อนเลยอย่างเงี้ยกูงัดไอรีก่อนเลยกูงัดไอรีก่อนเลยแม่งติดเคียว เฮ้ยกูตาย มันจะตีบ้านนี้ให้ได้เลยเว้ย มันใช้ทุกวิถีทาง แต่มันอาจจะไม่มีทางนั้น เพราะด็อกเตอร์สเตนสายหัว ไม่ได้บอกว่าหนึ่งแต่สายหัว หมายความว่าไงเอ้ยเหี้ยมันเอากูจริง กดจับกันก่อนละกันกูไปแล้วเฉยเกือบตาย แม่งตัวเชี่ยอะไรแม่งโคตรแรงเลยวะ เกินไปหรือเปล่า ตัวแม่งเวอร์ไป ใจเย็นใจเย็น ไม่น่า work ว่ะ work เปล่าวะ เฮ้ยตายตายอยู่ตายอยู่สวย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  เชี่ยดีนะสุดยอดยิงก่อน มันโคตรแรงเลยอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ของเต็มแล้ว ถ้าของไม่เต็มอาจจะไม่ตายแต่เพื่อนกูอุ้ยอุ้ยสวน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  แล้วผมมาด้วยผมมาด้วยผมมาด้วยข้ามมาหน่อยสวยสวยสวยมีเกาเกิดมีเกาเกิดสวยสวยสวย เซตเคียวไว้อยู่แต่ว่า ตายอยู่ตายอยู่โดนออกสับเคียว สับชิ้นไหนชิ้นนี้ ปาดอ๋อตายแล้ว <laughs> ตายไวเกิน เพื่อนผมค่อนข้างเป็นงานแล้วอ่ะอยากชนะเกิน แต่มัน ผมไม่เห็นเอดาร์เลยว่ะเอดาร์มันหายไปไหนวะ อ๋อ มันตายตรงไหนวะกูไม่เข้าใจ โอเคจบอยู่ครับผม โอ้ยเหี้ยเกินไปหรือเปล่าเกมนี้ แต่ มันไม่ใช่อะไรหรอก frame rate ผมมัน drop ไงไม่งั้นผมแบบคงอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้ เล่น60เฟรมไม่ค่อยไหวแล้ว โอเค MVP อยู่ กูเล่นโง่ขนาดนี้ MVP นะ คืออะไร เรียบร้อยครับผม Commander 2 5 ดาวนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ก็ kill ไป9ตาย5 assist 6แล้วแบบ เจอฝั่งตรงข้ามช่ำด้วยไง damage โคตรเวอร์ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะครับผมนะ ก็ มีเท่านี้แหละสำหรับต้นซีซั่นนะครับผม เดี๋ยวผมกล่าวว่าจะดา nakroth เม็ดส้ม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า ก็มารอดูครับผม ไว้เจอคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม